พวกขนมปังอะทุกคนยังไงต้องมีติดบ้านนะ ที่เราซื้อมานะคะ ก็คือคุกกี้เนยสดนะทุกคน อยากจะบอกว่าแบบมันนุ่มมาก มันนุ่มมากเห็นปะ เห็น texture ของการจิ้มเข้าไปปะเอ้ย คือมันนุ่มมากทุกคน จะได้มารู้ว่า เอ้ยทำไมเราถึงชอบ เราจะฟินแค่ไหนตอนกินนะทุกคน เนี่ยทุกคนแบบขนมปังมันแบบมันนุ่มมาก มันเป็นแบบเนี้ยทุกคน คือได้หลายก้อนมากเลยนะ เนี่ยเราซื้อมาแค่ราคา สี่สิบ บาทเอง ได้หลายก้อนมากนี่คือเรากินไปแล้วก้อนหนึ่งนะทุกคน <laughs> ก็คือถ้าซื้อขนมปังมา มันไม่เหลือรอดมาตอนรีวิวหรอก เออ คือกินไปแล้วนะ เนี่ยทุกคนมันแบบ เห็นปะ เห็นความแบบนุ่มปะ อืม ฟินหน่อยทุกคน อร่อยมาก ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะ อย่าทั้งสิ้นเงินเรานะ แต่อยากแนะนำจริงๆ ดูขนาด ดูขนาดก่อนเนี่ย เท่าหน้าเราแล้วทุกคน ขนมปังที่ขนาดเท่าหน้าเราแล้วก็ เนี่ยทุกคน นุ่มมาก แล้วก็หวานกำลังดี อร่อย แนะนำมากๆเลยสำหรับเนี่ย แนะนำมาก คือกินเล่นก็ได้ไม่ต้องกินกับชากับนมอะไรก็ได้อะ อร่อยมาก